โรงเรียนวัดนิยมธรรมวราราม ได้ดำเนินตามนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนมีแนวทางในการดำเนินการในสถานศึกษา ที่ก่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน ตลอดระยะเวลาที่มาโรงเรียน โดยในเวลาตอนเช้าจะมีครูเวรร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร และทีมสภานักเรียน ช่วยกันดูแลความปลอดภัยหน้าโรงเรียน และไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าออกสถานศึกษาก่อนได้รับอนุญาต โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย ไม่มีจุดอับ มีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกมุมของโรงเรียน มีอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่น สนามกีฬา เครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่พร้อมใช้งาน มีมาตรการความปลอดภัยตรวจเช็คอยู่เสมอ นอกจากนั้น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน เช่น ฝึกนักเรียนให้รู้จักประเมินอันตรายที่จะมาถึงหาตนเอง ให้นักเรียนเรียนรู้เท่าทันภัยในสังคมที่มาในรูปแบบต่างๆ ซึ่งมีข่าวให้เห็นอยู่ทุกๆวัน และยังให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนที่ถูกต้องให้แก่นักเรียน ให้ความรู้ด้านอัคคีภัย นักเรียนสามารถรับมือกับสถานการณ์หากมีการเกิดไฟไหม้ได้ ตลอดจนเพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนและกลับบ้านด้วยความปลอดภัยในทุกๆวัน โดยกระบวนการที่ทางโรงเรียนวัดนิยมธรรมวรารามได้ดำเนินการทั้งหมดนี้ เพื่อมุ่งเน้นให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ตามนโยบายระยะเร่งด่วนของสพฐ Quick Win
นิยมธรรมโรงเรียนทรงคุณค่า แหล่งศึกษาวิชามหาศาล เรามุ่งมั่นหาปัญญาพัฒนาการ